สวัสดีครับวันนี้ ผม เป็นมือใหม่หัดเล่นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมก็จะมา ลง YouTube ฮะ สวัสดีครับ K9 ครับ ช่อง K9 นะฮะ ผมก็มีหลวงพ่อพัฒน์ผมเป็นมือใหม่ครับ ตอนนี้เป็นเศรษฐี99นะครับ มหาเศรษฐี99ของสุพรรณนะฮะ นี่เลยครับ กล้องไม่โฟกัสนะฮะ ก็ มือใหม่ครับ ก็เก็บไว้ฮะ เดี๋ยวผมส่งนะฮะ 840 06 8467นะฮะไม่ใช่06นะ ก็เป็นมหาเศรษฐี99นะครับสองทิศ ตรงนี้ก็เป็น เทพยักษ์นะฮะ ดูนะครับ สวยอยู่นะฮะ แต่ติดอย่างเดียวครับหน้ากากทองแดง ก็ไม่โฟกัสละ นะครับผม ติดอย่างเดียวครับหน้ากากทองแดงนะครับ นะครับเลขโค้ดนะฮะ 4749นะครับ น่าจะเป็นบล็อกแตกนะครับ <coughs> ผมก็ต้องขอบอกตรงนี้เลยว่า ถ้าคนไหนสนใจอยากบูชาก็ ผมพอแบ่งปันได้นะเพราะว่า ผมมือใหม่หลวงพ่อพัฒน์นะฮะ เลื่อนให้ดูทีละตัวทีละตัว มงคล168นะฮะ สวยๆครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะได้มา ก็ราคาก็ไม่แพงมากครับ ก็ราคาตามท้องตลาดเลยนะฮะ ลุ้นเอาฮะโอ้โห ตอนลุ้นนี่แพงนะฮะ ก็แพงอยู่นะ ยันปรารถนานะฮะ เลขโค้ดนะฮะ 4ป่ะ489น่าจะ489แหละนี่ครับ2589นะครับ เห็นไหมครับ2589ตัวนี้ก็เป็นเหรียญ เทพพยัคฆ์เหมือนกันนะครับ นะฮะ เทพพยัคฆ์นะครับตัวนี้เป็นฉนวนนะตอนแรกนึกว่าซาตินด้วยซ้ำนะครับ ฉนวนเลข62นะครับ ลงยาขอบเขียวซุ้มเขียวนะฮะ สวยงามครับ ไม่มีปัญญาเก็บเหรียญหน้ากากทองคำครับ แพงมากครับ นี่นะครับนี่ เลย มหามงคล168นะ ตัวนี้ลงยาราชาวดีนะครับนี่ก็ ไม่แพงมากเหมือนเดิมราคารุ่นเท่ากันนะ รุ่นละ500นะครับ ถ้าสนใจติดต่อผมได้นะครับ ผมจะทิ้งไลน์แอดแล้วก็ เฟซไว้ ผมจะทิ้งไลน์และเฟซไว้ใต้คลิปนะฮะ ครับเลขโค้ด กล้องไม่โฟกัสนะ ส่วนเลขโค้ดนะฮะ อะไรเนี่ย1167367นะครับ นี่ฮะเลขโค้ด367นะ อาจจะไม่ชัดนะฟ้องกล้องไม่โฟกัส เห็นปะ367นะครับ ลงยาราชาวดีเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับสวยจริงๆครับตัวนี้ เป็นทัพศัตรูพ่ายนะฮะ ของปองสุพรรณเหมือนกันนะ NPD นะครับ ตัวมหาเศรษฐี99นี่ก็ NPD นะ ของปองสุพรรณนะ NPD นะปองสุพรรณนะ เนี่ย งานดีมากครับตัวนี้ คือได้มา 3K ครับ ผมเอามารุ่นละ700 บาท ผมได้ทำการสุ่มมานะ เนี่ยครับได้โค้ด1302นะครับ702นี่704นะครับเนี่ยนะ นี่ครับ คือต้องบอกว่าคมชัดจริงๆงานสวยครับ มีมือเชิญธงด้วยนะครับ อธิบายไม่ถูกครับหนุมานตัวนี้อธิบายไม่ถูกจริงๆนะลงยาแดงนะครับ ขอบเขียวนะฮะ ลงยาจีวรหน้าหลวงพ่อชัดมากครับรุ่นนี้ ทำหน้าหลวงพ่อแบบนูนขึ้นมาเลยนะ ดูดิ เด็ดด้านข้างก็รู้เลยนะว่า หน้าหลวงพ่อชัดจริงๆนะ ยาแดงคุยพื้นนะฮะ ก็สนใจก็ ทักหาได้นะครับ ก็ผมว่ามีเก็บบ้างเล็กน้อยก็พวกนี้นะฮะ ถ้าสุดเพราะว่า สนใจก็ ทักได้เลยนะเพราะผม สามารถแบ่งปันได้นะ และก็ที่สำคัญครับเลทนะครับเลท ชนะจนนะฮะ3 บาท หลวงพ่อพัฒน์ไม่แน่ใจว่า ใครจะสร้างนะครับ นี่นะฮะ เลทชนะจนนะครับผม3 บาทนะฮะ นี่ครับ ยันนะ ยันมหาอำนาจนะฮะ เลขโค้ดนะ334นะเลขโค้ดนะ34ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ34นะฮะ พอเป็นเลทสูงชันมากเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาม่วงนะครับ ทองทิพย์ลงยาม่วงนะฮะ ก็สวยๆทั้งนั้นแหละครับเลท นี่น่าจะเป็นเนื้อกระไหลนะครับ เนื้อกระไหลเงินนะฮะ หน้ากากทองนะครับ สวยนะครับข้อเลทสวยนะครับ ดูดิ ข้อเลทยังสวยอ่ะ นะ ตัวนั้นมันจะเป็นข้อๆติดกันแบบ เรียงเลยแต่ตัวนี้ สวยกว่านะครับ ก็แบ่งปันได้นะฮะ สนใจก็ แบ่งปันได้นะครับ รับประกันว่าแท้แน่นอนนะฮะ ดูดิ 3478 347 3574นะครับ เนี่ย คุยพื้นเอ้ยไม่ใช่คุยพื้นนี่ ก็งานสวยๆนะครับ งานสวยๆนะครับ นี่ผมมีก็เทพยักษ์2นะครับ มหามงคล168ก็2นะครับรุ่น2นะ ไม่ใช่รุ่นแรกนะรุ่นแรกก็ รุ่น2แพงกว่ารุ่นแรกนะ โอเค รุ่น2นี่700 บาทเลยนะไปเจอ ร้านที่ดังๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้นะ งานดีเลยนะครับ นี่ครับ มหามงคลบารมี99ครับ น้าป๋องสุพรรณจัดสร้างนะครับผมตัวนี้ คือของวัดจัดสร้างน้อยมากครับ ทีนี้ผมชอบพระปิดตานะฮะมาดูเลขโค้ดกัน1362นะครับ เป็นเนื้อ 2K นะครับ เนี่ยหน้าท้าวเวสสุวรรณ เด่นๆนะ เด่นๆนะครับ ดูหน้าหลวงปู่ก็ ไม่ค่อยเหมือน แต่จมูกโด่งมากครับ นี่ยัน ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องยันมากเท่าไหร่หรอก แต่ตัวนี้ดีนะครับ ไม่รู้อ่านว่าสาอะไรไม่รู้นะครับ สาธุอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่มีความรู้มากนะครับ เอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกันนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ทักไลน์ add เฟซ add ไลน์ผมมาได้นะครับทักเฟซทักไลน์ หรืออะไรก็ตามแต่ครับแต่รับประกันพระแท้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ก็คือมือใหม่นะครับ แม้แต่การ ลง YouTube ผมก็มือใหม่จริงๆว่าผมสนใจหลวงพ่อพัฒน์นะครับ บารมีของท่าน คือชมตามข่าวก็บารมีท่านแรงมากครับ เนี่ย คนจัดสร้างเยอะนะ แต่หลวงพ่อรวยนะครับ ผมไม่ค่อยแทบจะไม่มีความรู้เลย เรื่องหลวงพ่อรวยนะ หลวงพ่อพัฒน์ผมก็มีความรู้อยู่บ้างแต่ตอนนี้นะครับ ผมบอกเลยภาพปิดตาท่านกำลังมานะ ผมก็รออยู่นะ ผมก็รออยู่ว่าตัวไหนน่าจัดน่าอะไรนะครับ แต่ภาพปิดตาตอนนี้กำลังมาครับ อีกตัวหนึ่งผมมีครับไม่ใช่ของหลวงพ่อพัฒน์นะเป็น หลวงปู่หนุนศรีสะเกษครับดูเอานะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะ หลวงปู่หนุนนะ หลวงปู่หนุนศรีสะเกษก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ท่านก็ คือพระเกจิก็ดีนะครับแต่แบบ คือความทันสมัยก็คือหลวงพ่อพัฒน์นะทันสมัยสุดแล้วนะครับ พระเก่าๆไม่ค่อยมีลงยาครับมีน้อยครับหลวงปู่ทิมก็มีแต่มีน้อย พระส่วนใหญ่มีลงยาแต่น้อยนะครับ ผมบอกไว้เลยนะฮะ น้อยจริงๆครับ งั้นก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ ถ้าติดตามผม ถึง100 ซับผมจะแจกพระนะผมพูดจริงๆนะ ผมจะแจกพระนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักก็นี่ครับหลวงปู่คำพันธ์นะฮะ ระลึกพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ครับผมพูดจริงๆเลยว่า หลวงปู่คำพันธ์ก็ ทางด้านเหนียวฮะ เหนียวเมตตามหานิยมนะ เหนียวเมตตาส่วนมากจะเหนียวแล้วก็แคล้วคลาดนะครับ หลวงปู่คำพันธ์นะ วัดมหาธาตุนะครับนครพนมนะฮะ งั้นก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย นะครับผม บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า นะครับผม